สวัสดีครับกลับมาพบกับปลั๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับ เจ้าตัววิทยุของตัวรุ่น 2.5 Premium นะครับ Camry ในปีตัว Minor Change นะครับ หรือตัวปี 2022 นั่นเอง นะครับ ก็เจ้าตัวหน้าตาตัววิทยุนะครับ ก็ จะบอกว่า <laughs> ก็บางคนก็บอกชอบหรือไม่ชอบแล้วกันนะครับนะ <laughs> แต่ปลั๊กก็ จะไม่พูดเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยนะครับปลั๊กก็จะบอกเลยว่าแทบจะไม่ต่างจากตัวเก่าเลยนะครับ เรื่องฟังก์ชันในตัววิทยุนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตัววิทยุเนี่ยนะครับก็จะเชื่อมต่อกับตัว multifunction นะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ ก็คือด้านซ้ายเนี่ยเป็นเรื่องของ ความดังนะครับ หรือ volume นั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของโหมดนะครับ เปลี่ยนฟังก์ชัน FM AM Bluetooth นะครับ หรือว่าเปลี่ยนช่องนะครับ ผมตัวนี้ นะครับ โอเคนะครับ กลับมาดูที่จอสักหน่อยนะครับ ก็ฟังก์ชันก็มาเปลี่ยนจากเดิมนะครับ ซึ่งแถบตัวหน้าจอเนี่ยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นรูป home เนาะ นะครับนี่แถบเมนูนะครับ Audio เครื่องเสียง Info นะครับ ก็คือประวัติการขับขี่นะครับ Channel Track นะครับ อันนี้คือไว้เปลี่ยนเหมือนกับวิทยุหรือว่าเปลี่ยนเพลงนะครับ อันนี้โทรศัพท์ในกรณีที่เราต่อบลูทูธแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ phone ตัวนี้ได้แอปนะครับ ก็คือตัว Smart Device Link นั่นเองนะครับผม โอเค มาตัวนี้ก็เป็นตัวปรับจูนคลื่นนะครับของวิทยุนะครับ ส่วนด้านขวาตัวนี้จะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า USB ด้วยนะครับ ซึ่งที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ USB นี้นะครับ ก็ ถ้าเสียบ USB นะครับ กับตัวแฟลชไดรฟ์หรือว่า กับตัว มือถือเนี่ยก็จะชาร์จแบตไปในตัวด้วยสำหรับมือถือนะครับ แล้วก็จะไปลิงก์นะครับกับโหมด USB นะครับ โอเคนะครับผมเรามาดูฟังก์ชันข้างในกันนะครับ ก็จะบอกเลยว่าไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับเดี๋ยวปักจะมาไล่เรียงให้ดูใน option ที่เราจะได้ใช้กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าหน้า home ก็คือหน้านี้นะครับ นี่คือหน้า home ของเขานะครับ ด้านซ้ายนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว Info นั่นเองนะครับ หรือว่า ระยะนี่อันนี้คือระยะของ ถังน้ำมันว่า น้ำมันเหลือในถังเนี่ยวิ่งได้กี่กิโลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็อัตราค่าเฉลี่ยนะครับ อันนี้ก็ในเรื่องของตัวบลูทูธนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านขวาในเรื่องของวิทยุหรือว่าเครื่องเสียงนะครับผมทีนี้เรามาดูฟังก์ชันข้างในกันนะครับ เราสามารถที่จะสไลด์ไปทางด้านซ้ายได้นะครับ เหมือนรุ่นเก่าเลยนะครับ หรือจะกดเมนูก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ ทีนี้พอกดแล้วเนี่ยก็จะปรากฏแถบ Audio นะครับ หรือว่ากดเจ้าตัวปุ่มนี้แทนลัดก็ได้นะครับสำหรับคำว่า Audio นะครับ Phone นะครับแอปนะครับ Info นะครับ แล้วก็ Setting ไอ้ Setup นะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวบักจะมาดูของตัว Setup เลยกันนะครับ Setup นะครับผม พอเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นคำว่าตอนนี้เป็นเมนูภาษาอังกฤษอยู่นะครับอ่ะมาเป็นภาษากันก่อนนะครับ ไปที่คำว่า language นะครับ เหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับ ไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับ เราเลือกภาษาไทยนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับผมอ่ะ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดกลับ โอเค กดทั่วไปนี่อันนี้เราถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธเลยเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ แต่ว่าจะมีมือถือนะครับ มาลองบลูทูธด้วย โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับเอาเลื่อนแถบนิดนึงนะครับ ไปที่คำว่านาฬิกาก่อนนะครับ ไปตั้งเวลาก่อนนะครับ ในส่วนของตัวฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยนะครับปักก็แนะนำว่า มันจะมี 2 ตัวนะครับ ที่ปักแนะนำให้เปิดนะครับ ก็คือเรื่องของตัวนี้ครับ การตั้งเวลาแบบ 24 ชั่วโมง นะครับ แล้วก็ เรียกว่า ถ้าไอตัวเวลาออมแสงนี่คือเหมือนกับเวลาเนี่ยมันจะเผื่อนะครับ จากเวลาปกติไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องนี่ก็ได้นะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ และอีกอันหนึ่งก็คือว่าตัวนี้ครับปรับอัตโนมัติโดย GPS นะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยมี GPS ในตัวด้วยนะครับ เวลาเนี่ยเขาก็จะตั้งตามเวลาโลกเลย หรือเวลาตาม GPS เลยครับสองตัวนี้นะครับ ที่บังแนะนำว่าควรจะเปิดไว้นะครับผมโอเค กดกลับนะครับ ถัดมานะครับ บลูทูธอ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ไปการตั้งค่าหน้าจอหลักก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ หน้าจอแรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่า ตัวที่แสดงเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมครับด้านนี้เป็นเครื่องเสียงนะครับ การขับขี่นะครับ แล้วก็โทรศัพท์ ตัวนี้สามารถที่จะเอาตัวนี้เนี่ยลากใส่เข้าไปได้นะครับ ลากเขาเรียกว่าสลับได้นะครับเนี่ยครับ สลับเป็นสมมุติว่าเมื่อกี้เป็นเครื่องเสียงใช่ไหมครับเรากดเครื่องเสียงนะครับ แทนตัวนี้เห็นไหมครับ เครื่องเสียงก็จะสลับแล้วนะครับเนี่ยครับวิธีการใช้ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ถัดมานะครับ การตั้งค่าจอแสดงผลนะครับ Apple CarPlay แล้วก็เปิดไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวAndroid Auto นะครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็รองรับทั้ง Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto แล้วด้วยนะครับผมส่งเสียงปิดก็คือว่าเมื่อกี้อย่างเรากดเนี่ย บางทีถ้าเรารำคาญเสียงนะครับ ก็สามารถที่จะปิดได้นะครับผม แล้วก็ธีมนี่คือธีมตกแต่งของตัวหน้าจอนี้นะครับ นะครับ <laughs> โอเค นะครับผมถัดมานะครับก็คือหน่วยวัดตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นลิตรต่อ100กิโลเมตรอยู่ซึ่งบางคนไม่เข้าใจนะครับแล้วก็แนะนำว่าให้ตั้งเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เวลาดูค่าเฉลี่ยเนี่ยเราจะเขาเรียกว่าเข้าใจมากกว่านะครับผมส่วน ลบประวัติ ใช้งานแป้นพิมพ์บันทึกประวัติการใช้งานแป้นพิมพ์นะครับ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ พวกนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ รวมถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์ด้วยนะครับข้อมูลซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันด้วยนะครับ อันนี้คือความไวในการสลับนะครับก็ตั้งไว้ระดับกลางซึ่งเป็นการตั้งค่าของโตโยต้าอยู่แล้วอ่ะหมดแล้วแค่นี้นะครับการใช้งานทั่วไปนะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของการต่อบลูทูธ นะครับผม ตอนนี้ก็คือยังไม่มีอุปกรณ์บลูทูธต่ออยู่นะครับเราก็กดใช่นะครับซึ่งบอกก่อนว่าการต่อบลูทูธเนี่ยนะครับตัวหน้าจอนี้จะเป็นตัวค้นหาได้นะครับหรือว่าจะให้ตัวมือถือเนี่ยเป็นตัวจับหน้าจอก็ได้ครับผม พอเรากดใช่นะครับ ปุ๊บนะครับเนี่ยครับคือหน้าจอก็จะค้นหานะครับมือถือของเราเลยนะครับซึ่งเงื่อนไขก็ไม่ยากครับก็คือเราเนี่ยมือถือของเราเนี่ยนะครับก็จะต้องเปิดบลูทูธไว้ก่อน นะครับผม โอเคครับเปิดบลูทูธก่อนนี่ครับ นี่บลูทูธนี่มือถือของเรานะบลูทูธเนี่ยเราต้องเปิดไว้ก่อนนะครับเรากดปิดไว้ก่อนตอนแรกแล้วเปิดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยสังเกตชื่อนะครับของโทรศัพท์เรานะครับอันนี้ก็คือ iPlug iPhone X นะครับ ก็เราก็หาคำว่า iPlug iPhone X นะครับว่ามีขึ้นมาหรือยังขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็กดไปที่หน้าจอได้เลยครับผม เสร็จแล้วนะครับพอเรากดแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีแถบขึ้นมาในมือถือของเรานะครับกับรหัสยืนยันนะครับ ว่าตรงกันไหมนะครับ438099นะครับตรงกันเรากดจับคู่ได้เลยครับ กดอนุญาตนะครับมันจะซิงค์ในส่วนของตัวการใช้โทรศัพท์มือถือด้วยนะครับเข้ากับตัววิทยุนะครับผม แล้วก็การเปิดเพลงนะครับ ก็จะซิงค์เข้าด้วยเช่นกันนะครับนี่ครับสังเกตคือถ้ามีการเชื่อมต่อแล้วนะครับก็จะมีสัญลักษณ์บลูทูธอยู่ทางด้านขวามือที่เป็นสีฟ้านั่นเองนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับเสร็จแล้วนะครับผม ก็มีการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับก็สามารถที่จะฟังเพลงได้รับมือถือได้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราต้องการนะครับเพิ่มอุปกรณ์เราแค่กดเพิ่มอุปกรณ์แค่นี้ครับแล้วก็ทำแบบเมื่อกี้เลย นะครับ หรือว่าเราต้องการที่จะสลับเครื่องนะครับก็คือเข้าไปที่อุปกรณ์ที่ลงทะเบียนไว้ก็สามารถที่จะสลับเครื่องได้นะครับ ตั้งค่าความละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับผม ทางโตต้าเนี่ยก็ตั้งค่ามาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะต้องการถึงว่า ต้องการลบอุปกรณ์เพราะว่า1หน้าจอเนี่ยนะครับสามารถที่จะบันทึกในส่วนของตัวบลูทูธได้ประมาณ5เครื่องนะครับ ต้องการลบทำยังไงนะครับก็กดไปที่ <laughs> นี่ครับชื่อแค่นั้นเองแล้วก็กดลบได้เลย นะครับง่ายๆแค่นี้เอง นะครับผมไม่มีอะไรมาก นะครับโอเคนะครับการตั้งค่าบลูทูธเสร็จแล้วนะครับ เครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าการตั้งค่าปกติทั่วไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็ตั้งค่าไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จากโตต้านะครับ โทรศัพท์ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมีการเชื่อมต่อบลูทูธอย่างเมื่อกี้ก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของการสั่งการด้วยเสียงนะครับ โอเคครับ ก็ กำหนดค่ารถยนต์นะครับ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าสามารถที่จะตั้งค่าการล็อกประตูได้นะครับ ฟังก์ชันในนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดเยอะอยู่พอสมควรนะครับ นี่ครับอย่างเช่นตัวนี้ครับการล็อกอัตโนมัติตามความเร็วนะครับ หรือว่า Speed Auto Door Lock นั่นเองนะครับ การล็อกนะครับเมื่อเปลี่ยนเข้าเกียร์ P นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่า เราต้องการล็อกเมื่อเราเปลี่ยน เกียร์จาก P เนี่ยประตูก็จะล็อกให้เลยนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะสั่งเปิดได้นะครับปลดล็อกนะอัตโนมัติเมื่อเลื่อนเกียร์ไปที่เกียร์ P นะครับ คือเหมือนเราเข้าเกียร์ P ปุ๊บประตูปลดล็อกเลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะมาเล่นได้ในนี้นะครับผมอยู่ที่ การนะครับขอสักครู่นะครับ รถยนต์นะครับ การกำหนดค่ารถยนต์นะครับ อันนี้ก็คือของการปลดล็อกประตูนะถัดมานะครับ การตั้งค่าระบบ Air Condition นะครับ ก็ตัวนี้ก็ตั้งค่าเปิดไปหมดแล้วทุกอันนะครับ การตั้งค่าไฟแสงสว่างนะครับ ความไวของการเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าความไวในการติดของไฟหน้านั่นเองนะครับ การตั้งนะครับ การตั้งค่าเปิดไฟส่องสว่าง ภายในอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่า ตั้งได้เลย คือไฟส่องสว่างในความหมายก็คือว่าไฟส่อง ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับผม นะครับรวมทั้งไฟส่องที่พื้นด้วย นะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของตัวเซนเซอร์นั่นเองนะครับ เซนเซอร์ไฟหน้านะครับ ตัวนี้เราก็ตั้งดับไว้ปกติ คือบางทีเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับ บางทีเราติดฟิล์มเข้มเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมา ตั้งค่าตัวนี้ให้มันไวขึ้นได้โดยที่เราถัดมาบริการคำแนะนำก็คือคำแนะนำที่ขึ้นมานะครับ ต่างๆที่จอนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งปิดมันได้นะครับ แต่ในนี้ก็นำมาเปิดไว้ดีกว่า นะครับผม ถัดมาเรื่องของ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ก็Wi-Fi เนี่ย ตัวนี้เนี่ยมี GPS นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งเปิด Wi-Fi ได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็เรื่องของ Mirror Cache ด้วยนะครับผมครับซึ่งตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันพวกนี้เนี่ย ปักเน้นในส่วนตัว Wi-Fi นะครับ ว่าให้คนที่จะเปิดไว้แล้วก็ Smart Device Link นะครับ ตัวนี้ก็ ต้องต่อสาย USB นะครับ กับมือถือของเรานะครับ ถึงจะสามารถที่จะใช้งานได้นะครับผม ฟังก์ชันหลักๆนะครับในส่วนของตัว จอเนี่ยนะครับเมื่อกี้เราอยู่ที่การตั้งค่าหรือ Setup นั่นเองนะครับ ถัดมาดูในส่วนของตัวข้อมูลกันบ้างหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะอย่างที่บอกครับคือเป็น ประวัติการขับขี่ของเรานะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถล้างได้นะครับผมเราแค่กดลบนั่นเองนะครับ ก็จะล้างการขับประวัติการขับขี่ของเราแล้วนะครับ ถัดมาก็แอปนะครับ ก็คือ Smart Device Link นั่นเองนะครับผม ถัดมาครับว่าโทรศัพท์เราต้องต่อบลูทูธก่อนทีนี้เราดูเครื่องเสียงกันหน่อย นะครับ โหมดในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับ ก็จะมีหลักๆก็จะมี 5 โหมดนะครับ AM FM USB Bluetooth นะครับแล้วก็ Mirrorcast นั่นเองนะครับหลักๆที่เราได้ใช้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ Bluetooth นั่นเองนะครับกับ FM นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะแถบพวกนี้นะครับสามารถที่จะเขาเรียกว่าสลับตำแหน่งได้โดยการที่เรากดแค่นี่ครับเรียงลำดับใหม่นะครับกดค้างนะครับ แล้วก็ย้าย <laughs> แล้วก็ดันแค่ได้เลยนะครับผม ทีนี้เรามาดู FM กันนิดนึงนะครับ FM นะครับพอเข้ามานะครับก็จะเจอ Channel ตัวนี้นะครับ FM เนี่ยมี2 Channel นะครับมี2 1 Channel มี6ช่องเล็กนะครับผม นะครับ วิธีการหาช่องนะครับ ก็ไปที่การตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับ ตรงแถบก็จะเจอแถบนี้ขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะลากนิ้วไปได้เลยนะครับ สมมติว่าต้องการ 93.0 นะครับ พอเรากดไปที่ 93.1 ปุ๊บเราก็กดตัวนี้นะครับ มันก็จะเลื่อนขึ้นความถี่ให้เราเสร็จแล้วเนี่ยย้อนกลับไปที่สถานีที่ตั้งไว้นะครับ บันทึกสถานีนะครับ โดยการกดค้างไว้ที่แถบด้านล่างนี้ นะครับ สถานีที่เราฟังอยู่นะครับ แถบก็จะไปปรากฏบันทึกอยู่ในแถบที่เราต้องการนะครับผม รายการสถานีก็คือเป็น list รายการนะครับ ที่ทางโตโยต้าเนี่ย list มาให้เรานะครับ บางทีเราขี้เกียจหาก็มาดูตรงนี้ได้นะครับผม ตัวเลือกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของ <laughs> เปิดไว้อยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ ตัวนี้คือการปรับ ตั้งเสียงนั่นเองครับ ใครที่ชอบตั้งเสียงนะครับ สามารถที่จะมาปรับแต่งตรงนี้ได้นะครับผมนี่ครับทิศทางการออกของเสียงนะครับ อยากออกตรงไหนให้ดังนะครับ อันนี้ก็ระดับเสียงอัตโนมัติก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ หมดแล้วนะครับ อันนี้คือในแถบของส่วนของตัว FM นะครับ ถัดมาส่วนของตัว Mirrorcast นะครับ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าต้องเชื่อมต่อนะครับกับมือถือนะครับ คล้ายๆกับเรื่องของบลูทูธนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราใช้บลูทูธอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ระบบ Mirrorcast เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้นะครับผม ซึ่งพอเข้าตั้งค่าบลูทูธเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องเชื่อมต่อก่อนนะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อก็ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ USB นะครับก็คือตัวแถบ USB ด้านล่างตัวนี้อย่างที่ปักเรียนไปตอนต้นนะครับ พอเราเสียบ USB เนี่ยนะครับ มันจะเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับ หรือว่าสายชาร์จนะครับ ของตัว มือถือก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะ ทำงานนะครับ แถบตัวนี้ก็จะทำงานขึ้นมานะครับ ผมให้เราได้ใช้งานกันนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต่างจากตัว หน้าจอรุ่นเก่าเลย แค่ต่างกันเรื่องของดีไซน์เท่านั้นเองนะครับ ดีไซน์การติดดีไซน์ตัวจอนั่นเองนะครับ ทีนี้นิดนึงครับ การแสดงผลนะครับ ตัวนี้ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็เขาเรียกว่ามาปรับในส่วนของตัว ความสว่างของหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับก็จะปรับให้สว่างขึ้นได้นะครับ ความคมชัดของจอ นะครับ ก็ปรับได้ นะครับ กล้องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องแถบสีนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ทางโตโยต้าเขาก็ตั้งค่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็ในส่วนตัววิทยุของตัว Camry 2.5 Premium เนี่ยนะครับ ก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จากคู่มือการใช้นะครับ ตัวนี้นะครับที่ติดมากับตัวรถนะครับผม โอเคครับ หลักๆนะครับ ฟังก์ชันของตัวหน้าจอสำหรับตัว Camry นะครับ ตัว 2.5 Premium นะครับ ซึ่งก็แทบจะไม่ต่างกับตัว 2.0 2.5 ตัวเก่าเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ปักด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจปักด้วยนะเดี๋ยวจะมีรีวิวอะไรเพิ่มเติมมาต่อนะครับ ติดตามดูกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ